อ่าสวัสดีครับผมร้านอ่าทองหล่อโมดิฟายครับผมอ่าก็มารีวิวครับผมอ่าส่งงานครับผมอ่าชุด อ่า เครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านครับผมนอกบ้านฟังในบ้านนอกบ้านครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าดอกสิบนิ้วครับผมแม่เหล็ก อ่าร้อยห้าหก ยี่สิบมิลสองก้อนครับผม ก็จะมีอ่า power เอามี power ตัวนี้ก็ จะมี power ครับผม power สองตัวครับผมอ่า อ่าขับเบสขับเบสหนึ่งตัวครับผมแล้วก็ขับกลางแหลมเป็นสี่ channel ครับผมหนึ่งตัวครับผม ก็จะมีเอ่อบลูทูธครับผม เป็นบลูทูธ ครับผมแล้วก็จะมีเอ่อคาราโอเกะได้ครับผมคาราโอเกะได้ สำหรับท่านใดสนใจ อ่าก็ติดต่อ สอบถามมาได้ครับผมราคาเบาๆครับผมชุดนี้ อ่าจัดปาร์ตงปาร์ตี้เล็กๆได้เลยครับผมเดี๋ยวมาลองอ่าฟังเสียงกันดูครับผมวันนี้ก็จะมาลองที่โล่งๆครับผม
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบางเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเองมองข้า ว่าข้าล้า สมัยสุดที่เองทนได้ ตามใจเองเถิดแก้วตา จะเปิดหรือชายข้าก็ยังเคยมุงแบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อย ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขาดวย คนสวยไม่ต้อง มาคอย ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหน่อย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสี ข้ เกง ฟังดูก็ตรงกัน ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมข้าพูดบัญชา ข้าแต่งกับเกมเป็นเป็นของข้า ใครเรียกกันยาแต่ข้าเรียกเมีย